พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่5จากวิสุทธชนวิลาสินีอรรถกถาขุททกนิกายอปทานอรรถกถาพุทธวรรคที่1เถราปทานสารีปุตตะเถราปทาน หลังจากสิริวัตตกุดุมพีได้เจริญกุศลตลอดชีวิตแล้วไปเกิดในกามาวจรเทวโลกในวาระจิตที่สองสรทดาบสเจริญพรหมวิหารสี่แล้วบังเกิดในพรหมโลก จำเดิมแต่นั้นท่านไม่กล่าวถึงกรรมในระหว่างของสหายทั้งสอง ก็สรทดาบสถือปฏิสนธิในครรภ์ของนางรูปสารีพรามณีในอุปติสสคามไม่ไกลนครราชคฤห์ก่อนกว่าการอุบัติขึ้นแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายในวันนั้นเองแม้สหายของสรทดาบสนั้นก็ถือปฏิสนธิในครรภ์ของนางโมคคัลลีพรามณีในโกลิตคามไม่ไกลนครราชคฤห์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโมคคัลลานะชื่อว่าโมคคัลลานะเพราะเป็นบุตรของนางโมคคัลลีพรามณีอีกอย่างหนึ่งชื่อว่าโมคคัลลานะเพราะเกิดโดยโมคคัลลีโคตอีกอย่างหนึ่งในเวลาที่มารดายังเป็นกุมาริกาบิดามารดาของนางกุมาริกานั้นเรียกชื่อว่ามุคคลีเพราะถือเอาคำว่ามาอุคคลิมาอุคคลิอย่ากลืนอย่ากลืนชื่อว่าโมคคลานะเพราะเป็นบุตรของนางโมคคลีนั้นอีกอย่างหนึ่งชื่อว่าโมคคลานะเพราะเป็นผู้อาจคือสามารถในการได้ในการถือเอาในการรู้แจ้งมรรคมีโสดาปัตติมรรคเป็นต้น ได้ยินว่าตระกูลทั้งสองนั้นเป็นสหายเนื่องกันมา7ชั่วสกุลบิดามารดาได้ให้การบริหารครรภ์แก่คนทั้งสองในวันเดียวกันพอล่วงไปได้10 เดือนบิดามารดาก็เริ่มตั้งแม่นม66 คนแก่คนทั้งสองนั้นแม้ผู้เกิดแล้วในวันตั้งชื่อบิดามารดาตั้งชื่อบุตรของนางรูปสารีพรามณีว่าอุปติสสะเพราะเป็นบุตรของตระกูลผู้เป็นหัวหน้าในอุปติสสคามตั้งชื่อของบุตรนอกนี้ว่าโกลิตะเพราะเป็นบุตรของตระกูลผู้เป็นหัวหน้าในโกลิตคาม คนทั้งสองนั้นเจริญอยู่ด้วยบริวารใหญ่ อาศัยความเจริญเติบโตแล้วได้ถึงความสำเร็จศิลปะทั้งปวง อยู่มาวันหนึ่ง คนทั้งสองนั้นกำลังดูมหรสพบนยอดเขาในกรุงราชคฤห์เห็นมหาชนประชุมกัน เพราะญาณถึงความแก่กล้า จึงเกิดความคิดขึ้น โดยแยบคายได้ความสังเวชว่าคนเหล่านี้ทั้งหมดภายใน100 ปีเท่านั้นก็จะเข้าไปยังปากของมัจจุราช จึงทำการตัดสินใจว่าเราทั้งหลายควรแสวงหาโมกขธรรม และเมื่อจะแสวงหาโมกขธรรมนั้น ควรได้การบรรพชาอย่างหนึ่ง จึงพากันบวชในสำนักของสัญชัยปริพาชก พร้อมกับมานพ500 คน จำเดิมแต่คนทั้งสองนั้นบวชแล้ว สัญชัยปริพาชกได้เป็นผู้ถึงลาภอันเลิศและยศอันเลิศ โดย 2 ถึง 3 วันเท่านั้น คนทั้งสองนั้นก็เรียนลัทธิของสัญชัยได้ทั้งหมด ไม่เห็นสาระในลัทธินั้น ได้เหนื่อยหน่ายลัทธินั้น จึงถามปัญหากับสมณพราหมณ์ ที่เขาสมมติกันว่าเป็นบัณฑิตในที่นั้นๆ สมณพราหมณ์เหล่านั้น ผู้ถูกคนทั้งสองถามแล้ว ไม่ยังการแก้ปัญหาให้สำเร็จได้ โดยที่แท้ คนทั้งสองนั้นนั่นเอง พากันแก้ปัญหาให้แก่สมณพราหมณ์เหล่านั้น เมื่อเป็นอย่างนั้น คนทั้งสองนั้น เมื่อจะแสวงหาโมกขธรรมในวงเล็บต่อไป จึงได้ทำกติกาว่า ในเราทั้งสอง คนใดบรรลุอมตะก่อน คนนั้นจงบอกแก่อีกคนหนึ่ง ก็สมัยนั้น เมื่อพระศาสดาของเราทั้งหลาย ทรงบรรลุพระปัทมาภิสัมโพธิญาณแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักรอันบวร ทรงทรมานชฎิลพันคน มีอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น แล้วประทับอยู่ในกรุงราชคฤห์โดยลำดับ วันหนึ่ง อุปติสสะปริพาชก ไปยังปริพาชการาม เห็นท่านพระอัสสชิเถระ เที่ยวบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ คิดว่าบรรพชิตผู้สมบูรณ์ด้วยมารยาทเห็นปานนี้ เราไม่เคยเห็น ชื่อว่าธรรมะอันละเอียดจะพึงมีในบรรพชิตนี้ จึงเกิดความเลื่อมใส มองดูท่านผู้มีอายุเพื่อจะถามปัญหาได้ติดตามไปข้างหลังฝ่ายพระเถระได้บิณฑบาตแล้วไปยังโอกาสอันเหมาะสมเพื่อจะบริโภคปริพาชกได้ลาดตั่งปริพาชกของตนถวายและในเวลาเสร็จภัตกิจได้ถวายน้ำในคนโทของตนแก่พระเถระปริพาชกนั้นกระทำอาจาริยวัตรอย่างนี้แล้วกระทำปฏิสันถานกับพระเถระผู้กระทำภัตกิจเสร็จแล้ว จึงถามว่าใครเป็นศาสดาของท่านหรือว่าท่านชอบใจธรรมะของใคร พระเถระอ้างเอาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันปริพาชกนั้นถามอีกว่าก็ศาสดาของท่านผู้มีอายุมีวาทะอย่างไร คิดว่าเราจะแสดงความที่พระศาสนานี้เป็นของลึกซึ้งจึงประกาศว่าตนยังเป็นผู้ใหม่และเมื่อจะแสดงธรรมในพระศาสนาแก่ปริพาชกนั้นโดยสังเขป จึงกล่าวคาถาว่า เยธัมมาเหตุปัปภวาเป็นต้น ปริพาชกได้ฟังเฉพาะสองบทแรกเท่านั้นก็ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติมรรคและโสดาปัตติผลอันสมบูรณ์ด้วยใน1,000สองบทหลังจบลงในเวลาเขาเป็นพระโสดาบัน ก็ในเวลาจบคาถา เขาเป็นพระโสดาบัน เมื่อคุณวิเศษในเบื้องบนยังไม่เป็นไป จึงกำหนดว่าเหตุในพระศาสนานี้จักมี จึงกล่าวกับพระเถระว่าท่านผู้เจริญท่านอยากขยายธรรมเทศนาให้สูงเลยเท่านี้แหละพอแล้วพระศาสดาของเราทั้งหลายอยู่ที่ไหนพระอัสสชิกล่าวว่าอยู่ที่พระเวฬุวันปริพาชกกล่าวว่าท่านผู้เจริญท่านจงล่วงหน้าไปข้าพเจ้าจะเปลื้องปฏิญญาที่ทำไว้แก่สหายของข้าพเจ้าแล้วจักพาสหายนั้นมาด้วยและไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์กระทำประทักษิณสั่งพระเถระแล้วได้ไปยังปริพาชการาม โกลิตะปริพาชกเห็นอุปติสสะปริพาชกนั้นกำลังมาแต่ไกลคิดว่าสีหน้าไม่เหมือนวันอื่นอุปติสสะนี้จักบรรลุอมตะธรรมเป็นแน่จึงยกย่องการบรรลุคุณวิเศษของอุปติสสะนั้นโดยอาการนั้นแหละแล้วถามถึงการบรรลุอมตะธรรมฝ่ายอุปติสสะนั้นก็ปฏิญญาแก่โกลิตะนั้นว่าผู้มีอายุข้าพเจ้าบรรลุอมตะธรรมแล้วจึงได้กล่าวคาถานั้นนั้นแหละ ในเวลาจบคาถาโกลิตะดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล แล้วกล่าวว่าพระศาสดาของพวกเราอยู่ที่ไหนอุปติสสะกล่าวว่าอยู่ที่พระเวฬุวันโกลิตะกล่าวว่าผู้มีอายุถ้าอย่างนั้นพวกเราจงมาจากเฝ้าพระศาสดา อุปติสสะเป็นผู้บูชาอาจารย์แม้ตลอดกาลทั้งปวงทีเดียวเพราะฉะนั้นจึงได้เป็นผู้ใคร่จะประกาศคุณของพระศาสดาแก่สัญชัยแล้วนำสัญชัยแม้นั้นไปยังสำนักของพระศาสดาด้วยสัญชัยปริพาชกนั้นถูกความหวังในลาภครอบงำ ไม่ปรารถนาจะเป็นอันเตวาสิก จึงปฏิเสธว่าเราไม่อาจเป็นตุ่มสำหรับตักวิทน้ำคนทั้งสองนั้นเมื่อไม่อาจให้สัญชัยปริพาชกนั้นยินยอมได้ด้วยเหตุหลายประการ จึงได้ไปยังพระเวฬุวันพร้อมกับอันเตวาสิก250คน ผู้ประพฤติตามโอวาทของตน พระศาสดาทรงเห็นคนเหล่านั้นมาจากที่ไกลจึงตรัสว่านี้จักเป็นคู่สาวกของเราจักเป็นคู่อันเจริญเลิศแล้วทรงแสดงธรรมตามจริยาแห่งบริษัทของคนทั้งสองนั้นให้ดำรงอยู่ในพระอรหันต์แล้วได้ประทานอุปสมบทด้วยความเป็นเอหิภิกขุ บาทและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ได้มาแม้แก่พระอัครสาวก เหมือนมาแก่ภิกษุเหล่านั้นแต่กิจแห่งมรรคสามเบื้องบนของพระอัครสาวกยังไม่สำเร็จเพราะเหตุไรเพราะสาวกบารมีญาณเป็นคุณยิ่งใหญ่ บรรดาพระอัครสาวกนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ในวันที่7แต่บวชแล้ว กระทำสมณธรรมอยู่ที่บ้านกาลวารคาม ในมคธรัฐ เมื่อถีนมิทธะก้าวลงอยู่ อันพระศาสดาให้สังเวชแล้ว บรรเทาถีนมิทธะในวงเล็บ ความโงกง่วง ได้กำลังฟังธาตุกรรมฐานอยู่ทีเดียว ได้บรรลุมรรคเบื้องบนทั้งสาม ถึงที่สุดแห่งสาวกบารมีญาณ ท่านพระสารีบุตรล่วงไปได้กึ่งเดือน แต่การบรรพชา อยู่ในถ้ำสุกรขาตา ในกรุงราชคฤห์กับพระศาสดา เมื่อพระศาสดาทรงแสดงเวทนา แนวแห่งปริคหสูตร แก่ทีฆนขปริพาชก ผู้เป็นหลานของตน ส่งญาณไปตามพระธรรมเทศนา จึงถึงที่สุดแห่งสาวกบารมีญาณ เหมือนบุคคลบริโภคภัตที่เขาคดมาเพื่อผู้อื่นฉะนั้น ดังนั้น สาวกบารมีญาณของพระอัครสาวกทั้งสอง ได้ถึงที่สุดในที่ใกล้พระศาสดาทีเดียว ท่านพระสารีบุตรบรรลุสาวกบารมีญาณอย่างนี้แล้ว จึงรำพึงว่าสมบัตินี้เราได้ด้วยกรรมอะไร ได้รู้กรรมนั้นแล้ว เมื่อจะเปล่งอุทานด้วยอำนาจความปีติโสมนัส จึงกล่าวคำมีอาทิว่า หิมวันตัสสะอวิดูเร ดังนี้ ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ในที่ไม่ไกลหิมวันตะประเทศ มีภูเขาชื่อลัมภกะ เราสร้างอาสมไว้อย่างดี ในวงเล็บ และสร้างบรรณศาลาไว้อย่างดี บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าหิมวันตัสสะ ความว่าที่ชื่อว่าหิมวา เพราะประเทศนั้นมีหิมะ ในที่ไม่ไกล คือในที่ใกล้หิมวันตะประเทศนั้น อธิบายว่า ในป่าอันเนื่องกับเขาหิมาลัย บทว่า ลัมบโกนามะ ปับบโต ความว่าภูเขาเจือด้วยดินร้วน อันมีชื่ออย่างนั้น บทว่าอัสโมสุกโตไมหัง ความว่าอาสมคืออรัญญวาสที่ทำไว้เพื่อเรา คือเพื่อประโยชน์แก่เรา ณที่ภูเขาชื่อลัมภกะนั้นชื่อว่าอาสมเพราะสงบเงียบโดยทั่วไป คือโดยรอบอีกอย่างหนึ่งชื่อว่าอาสมเพราะเป็นที่ไม่มีความดิ้นรนคือความกระวนกระวาย แก่ผู้เข้าไปแล้วอรัญญวาสอันเป็นอย่างนี้เราทำไว้ดีแล้วอธิบายว่าสร้างไว้ด้วยอาการอันดีเช่นที่พักกลางคืนที่พักกลางวันกุดีและปรำเป็นต้น บทว่าปัณณศาลาได้แก่บรรณศาลาสำหรับเป็นที่อาศัยอยู่มุงด้วยใบไม้ มีแฝกและหญ้าปล้องเป็นต้น แม่น้ำมีฝั่งตื้นมีท่าดีเป็นที่รื่นรมใจ เกลื่อนกล่นด้วยทรายขาวสะอาดมีอยู่ไม่ไกลอาสมของเราบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอุตานกูลาได้แก่ แม่น้ำไม่ลึกบทว่าสุปฏิฏฐาแปลว่ามีท่าดีบทว่ามโนรมา ได้แก่ประทับใจคือเป็นที่ยังใจให้เอิบอาบ บทว่าสุสุทธปุรินากินนาได้แก่เกลื่อนกลาดด้วยทรายปานประหนึ่งว่ากลีบแก้วมุกดาขาวดีอธิบายว่าเป็นท้องทราย อธิบายว่าแม่น้ำคือแม่น้ำน้อยที่เป็นอย่างนี้นั้นได้มีอยู่ในที่ไม่ไกลคือในที่ใกล้อาสมของเรา ก็บทว่าอัสมังพึงทราบว่าเป็นทุติยาวิภัตติลงในอัตแห่งสัตตมีวิภัตติ ที่ใกล้อาสมของเรานั้นมีแม่น้ำไม่มีก้อนกรวดตลิ่งไม่ชัน น้ำจืดสนิทไม่มีกลิ่นเหม็นไหลไป ทำให้อาสมของเรางาม บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอสักขราความว่าชื่อว่าไม่มีกรวดคือเว้นจากกรวดเพราะท่านกล่าวว่าเกลื่อนกลาดด้วยทรายบทว่าอปัปพาราแปลว่าเว้นจากเงื้อมอธิบายว่าฝั่งไม่ลึก บทว่าสาดุอัปปติคันธิกา ความว่าแม่น้ำคือแม่น้ำน้อย มีน้ำมีรสอร่อย เว้นจากกลิ่นเหม็น ไหลไป คือเป็นไปทำอาสมบทของเราให้งาม ฝูงจระเข้มังกร ปลาร้าย และเต่าว่ายน้ำเล่นอยู่ในแม่น้ำนั้น แม่น้ำไหลไปทำให้อาสมของเรางาม ในคาถานั้นเชื่อมความว่าจระเข้มังกร ปลาฉลาม คือปลาร้ายและเต่าได้เล่นอยู่ในแม่น้ำนี้ เชื่อมความว่าแม่น้ำคือแม่น้ำน้อย ไหลคือไหลไปทำให้อาสมของเรางาม ฝูงปลาสลาด ปลากระบอก ปลาสวาย ปลาเค้า ปลาตะเพียน ปลานกกระจอก ว่ายโลดโดดอยู่ ย่อมทำให้อาสมของเรางาม ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วย ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ